จุดเริ่มต้นการก้าวกระโดดของเทคโนโลยีทางสงคราม บางทีสนามเพลาะในสงครามโลกครั้งที่1ได้ทำให้การต่อสู้ในสนามรบมีความนองเลือดมากยิ่งขึ้นกว่าสงครามอื่นใดในประวัติศาสตร์ในขณะที่มหาสงครามครั้งนี้ได้เกิดขึ้น เหล่าผู้บัญชาการของกองทัพทั้งสองฝ่ายต่างมุ่งหวังที่จะใช้มาตรการทางยุทธศาสตร์ร่วมกับการทำสงครามอย่างฉับพลัน โดยการทำสงครามที่พลิกแพลงได้หรือโดยการบุกขนาดใหญ่ซึ่งสามารถจะก่อให้เกิดปัจจัยสำคัญที่เพียงพอในการจู่โจมระยะสั้นเพื่อที่จะเอาชนะศัตรูที่ป้องกันตัวเองอยู่ในสนามเพลาะ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรที่จะสามารถทำลายวงล้อมของการทำสงครามในสนามเพลาะที่เต็มไปด้วยโคลนได้ ฝ่ายเยอรมันได้พยายามที่จะบุกไปข้างหน้าที่เมืองแวร์เดิง ในปีค.ศ. 1916 แต่ทว่า10 เดือนต่อมาท่ามกลางการต่อสู้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกเสียจากว่า ทหาร 698,000 คนถูกฆ่าตาย หรือไม่ก็ได้รับบาดเจ็บในบริเวณพื้นที่ซึ่งมีขนาดเดียวกันกับเขตแมนฮัตตันของกรุงนิวยอร์ก ตลอดปีค.ศ. 1915 ทั้งปีนั้น ฝ่ายพันธมิตรมิได้รับอะไรมากไปกว่าดินแดนของพื้นที่กว้างเพียง3 ไมล์เท่านั้น เทคโนโลยีในยุคนั้นได้มีบทบาทอย่างใหญ่หลวงต่อความหวังของเหล่าผู้บัญชาการ แต่อาวุธใหม่ๆมากมายได้ถูกนำออกสู่แนวหน้าโดยมีส่วนช่วยเพียงเล็กน้อยเท่านั้น รถถังซึ่งนำมาใช้โดยอังกฤษ ได้ปรากฏตัวออกมาเป็นครั้งแรกแต่ก็ช่างไม่น่าเชื่อจริงๆว่า มันมีประสิทธิภาพเพียงเล็กน้อย ในการต่อสู้ในปีค.ศ. 1917 เหล่ารถถังแล่นผ่านเข้าไปยังแนวรบของเยอรมนี แต่กลับมีความล้มเหลวในทางเทคนิคและขาดการกำลังทหารกองหนุนที่คอยป้องกันเหล่ารถถังเหล่านี้ไว้จากการต้านทานต่อการโจมตี ในบรรดากองกำลังที่สำคัญนั้นปรากฏว่า ทหารอเมริกันมีการเตรียมทางเทคโนโลยีที่น้อยสุด เมื่อกองทัพสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมทำสงครามในปีค.ศ. 1917 นั้น พวกเขาไม่มีรถถังหรือปืนใหญ่และจำเป็นต้องใช้ปืนกลเล็กและเครื่องบินของฝรั่งเศส และยิ่งไปกว่านั้นในการทำลายล้างของสงครามขั้นพื้นฐานทหารอเมริกัน ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความไร้ความหมายในช่วงสุดท้ายต่อกองทัพเยอรมนี ซึ่งถูกทำให้สิ้นกำลังไปแล้ว ทั้งที่ทหารอเมริกันมีความกล้าหาญยังมีชีวิตชีวาและมีความได้เปรียบอย่างเต็มที่ทางด้านจำนวนพลเมื่อเทียบกับกองทัพเยอรมนี และเมื่อสงครามโลกครั้งแรกยุติลง นับเป็นยุคสมัยแห่งการก้าวกระโดดทางเทคโนโลยีทางสงคราม ช่วงระยะเพียง 20 ปี จนเมื่อสงครามโลกครั้งที่2ระเบิดขึ้นสรรพอาวุธยุทโธปกรณ์ได้รับการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด และทรงอานุภาพในการทำลายล้างยิ่งขึ้น เหล่านักประดิษฐ์ นักวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการวิจัย และโรงงานผลิตอาวุธ ระดมความคิดระดมเร่งสายพานการผลิต กองทัพถูกสร้างขึ้นให้แข็งแกร่งด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น